เครื่องเดิมเกียร์เดิมแต่แรงม้าหายไป 3 ตัว โช้คอัพ monotube ให้มาครบไม่ง้อ GR Sport จอกลางเบิ่มๆ 12 นิ้ว ผมไม่เล็กนะครับ ใครว่าความหล่อขายไม่ได้นะครับ แต่ไม่ใช่สำหรับ Ford Ranger นะ ถึงแม้เขาจะเป็นแบรนด์รองนะครับ แต่ตั้งแต่เขาเปิดตัวโฉมที่แล้วเนี่ยตั้งแต่มีนาคมปี 2011 ได้สร้างปรากฏการณ์ครับปิกอัพรอกันข้ามปีเลยทีเดียวนะ และมาถึงปีนี้ครับ เป็นอีกปีทองของ Ford อีกครั้งหนึ่ง ที่เขาได้เปิดตัว Ford Ranger โฉมใหม่นะครับ เจเนอเรชันใหม่ คือคันนี้นี่เอง สิ่งแรกที่เราเห็นได้นะครับ คือหน้าตาที่มีความหล่อเหลาขึ้นนะ มาในสไตล์โคโลราโดเอ้ย Ford F150 นะฮะ รุ่นพี่ Full Size Pickup เรียกได้ว่า Copy DNA กันมาเลยนะครับ ไฟหน้านะ ถ้าเป็นตัวท็อป Wildtrak 4x4 แบบนี้ ได้เป็นไฟหน้า Matrix LED นะ Projector Lens กรอกตาไปมาได้นะครับ สามารถหลบได้ เพราะฉะนั้นรถคันหน้าไม่ต้องว่ากันแล้วนะ ว่า Pickup เนี้ยจะมีไฟสาดไฟสูงเนี่ยส่องมาที่กระจกของเขาหล่อไม่เบาเลยนะ มาดูกันที่ด้านข้างครับ ตัวยางเองเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนสักเล็กน้อยนะ จากยาง BF Goodrich นะครับ เปลี่ยนมาใช้ยาง Goodyear แล้วหน้าเนี่ยแคบลงหน่อยนะครับ เหลือ 255 จากเดิมจะเป็นยาง 265 มาพร้อมกับล้อแม็กลายใหม่ แต่ล้อแม็กเขาไม่ได้ปัดเงาเหมือนตัวก่อนเลยนะครับผม เรามาดูที่เส้นสายด้านข้าง แม้ว่าดูเผินๆนะครับ จะมีความเหมือนโฉมก่อนนะ ดูประตูเนี่ยเรียกได้ว่านี่มันของเก่าของเดิมหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ มีการออกแบบเนี่ยกระดองข้างนอกใหม่หมด แม้ว่าจะใช้พื้นฐานเดิมแชสซีเดิมก็ตาม แต่เขาเรียกว่าเป็นแชสซีเวอร์ชัน6.2 นะ คือมีการปรับเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านข้างก็จะมีความ clean นะครับ ไม่เน้นเส้นสายโป่งที่มันชัดแบบเป็นมัดกล้ามขนาดนั้นเห็นไหมนูนออกมานิดๆ มิติตัวรถนะครับมีความกว้างเพิ่มขึ้นเนี้ยประมาณเกือบ 7 เซนนะ ฐานล้อเนี่ยยาวขึ้น 5 เซน มันจะส่งผลพื้นที่ในห้องโดยสารที่กว้างใหญ่ขึ้น ตัวรถโดยรวมเนี่ยสั้นลงเล็กน้อยประมาณ 2 เซนเนี่ยเป็นผลจากชุดแต่งการตกแต่งด้านนอกนะครับ เรามาดูที่ด้านท้ายดีกว่า ด้านท้ายของ Ford Ranger ใหม่นะครับ เรียกได้ว่ามีการปรับรายละเอียดให้มันคมขึ้นหล่อขึ้นนะ ไล่จากไฟท้าย Full LED มาสักทีนะโฉมที่แล้วใครที่เรียกร้องนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย ถ้าเป็นตัวท็อปได้ Full LED มาทั้งแพ็กเกจแบบนี้เลย ไฟเบรกลูกที่ 3 ครับ มีการเปลี่ยนตำแหน่งนะจากสปอยเลอร์ด้านหลังครับ เปลี่ยนมาอยู่ที่ฝากระบะท้ายแล้ว และตกแต่งด้วยแบบสีดำโทนสีดำแบบนี้นะครับ กันชนด้านล่างเนี่ยก็แบบ two-tone เนี่ยเป็นสีเทาตัดกับตัวรถสวยๆนะ สีนี้ก็สวยนะครับ สีเหลืองแบบ Lux Yellow อย่างนี้นะครับผม และด้านท้ายเนี่ยมีฝาท้ายแบบผ่อนแรงมาให้ด้วย นี่คุณผู้หญิงก็เปิดได้สบายนะครับ และยังมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับงานสายช่างก็มานะ ดูสิ ติดอุปกรณ์ได้สำหรับช่างไม้นะครับ เอาไว้ทำแบบตัดไม้ที่กระบะท้ายนะครับ รวมถึงมีช่อง power outlet ให้ด้วย 2 ช่องนะ รองรับไฟสูงสุดได้ถึง 400 วัตต์ เสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยแม่ไม่ธรรมดาจริงๆ เราไปดูด้านในรถกันดีกว่า โอ้โห ภายในนะครับ เรียกได้ว่ามีการปฏิวัติดีไซน์ครั้งใหญ่นะของวงการกระบะในบ้านเรา รวมถึงของโลกด้วย เรียกได้ว่าขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนรถเก๋งชั้นดีเลยนะครับ มีการปรับวัสดุการตกแต่งดีไซน์ใหม่ทั้งหมด โอ้โห เดินด้ายสีส้มแบบนี้นะ สวยนะ รวมถึงจอกลางครับ ขนาดเบิ่มๆถึง 12 นิ้ว ใหญ่ที่สุดในบรรดารถปิกอัพที่ขายในบ้านเรา และมันมีหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้งานได้ดีมาก รวมถึงจอมาตรวัดดิจิตอลครับขนาด 7 นิ้วที่ให้มาแบบนี้เป็นครั้งแรก บรรยากาศเนี่ยดูเป็นไงครับ ว่ากันแล้วเราไปลองนั่งข้างหลังดีกว่าว่ามันจะสบายขึ้นหรือเปล่า โอ้โห พอขึ้นมานั่งด้านหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าการดีไซน์มันยังคล้ายเดิมนะ แต่พื้นที่ช่วงขามีเพิ่มขึ้นนิดนึงจากฐานล้อที่มันยาวขึ้นนะครับ แอร์หลังนี่มีการให้มาด้วยนะ รวมถึงช่อง USB ให้มาถึง 2 ช่อง Type C ช่อง Type A ช่อง รวมถึง Power Outlet ที่เป็นปลั๊กครับ เสียบได้ 400 วัตต์เนี่ยก็ให้มา อันนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ ตัวเบาะเองเนี่ยก็นั่งสบายเนื้อหนังดีขึ้นนะ แต่ต้องยกพนักพิงศีรษะขึ้นนิดนึง ไม่งั้นนั่งเนี่ยมันอาจจะไม่สบายสักหน่อย อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าลองขับจริงแล้วจะแตกต่างจากโฉมเดิมมากแค่ไหน เราไปลองขับกันเลยครับ แม้ว่า Ford จะไม่ใช่ค่ายที่ทำยอดขายกระบะได้เป็นอันดับหนึ่งในไทย แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่า Ford นี่แหละที่เป็นค่ายรถที่ปฏิวัติวงการกระบะไทยมาโดยตลอด เป็นค่ายแรกที่ให้เบรก ABS และถุงลมนิรภัยคู่หน้าในไทย เป็นค่ายแรกที่เปิดตัวกระบะ Open Cab แบบตู้กับข้าว เป็นค่ายแรกที่เซ็ตมาตรฐานความแรงกับกระบะ 200 แรงม้า และเป็นคนเปิด segment กระบะแต่งหล่อจากโรงงานเป็นค่ายแรกอีกด้วย มาจนถึงวันนี้ทาง Ford ประเทศไทยได้เปิดตัว Ford Ranger Wildtrak Bi Turbo 4x4 ที่จะมานิยามมาตรฐานใหม่ให้กับกระบะไทยและกระบะโลกอีกครั้ง เราจะพาทุกคนไปลองขับกันแบบจุใจในคลิปนี้ 5 4 3 2 1 ไป โอ้ย ควันดำนิดนึงเลย 80 90 100 10 20โอ้ สำหรับอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราทดสอบนะได้ภายใน 10.02 วินาที อัตราเร่งช่วง 80 ถึง 120 ครับทำได้ใน 7.49 วินาที โห ถือว่าเครื่องนี้แม้ว่าแรงม้าจะน้อยกว่า 3 ตัวนะ แต่อัตราเร่ง 0 ถึง 100 อ่ะดีกว่าโฉมเก่าเนี่ยเกือบ2 วินาทีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณนะทีมวิศวกรที่เขามีการปรับจูนเครื่องมาใหม่นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง EcoBoost นะดีเซล 4 สูบ 2 ลิตรนะครับผม ให้พละกำลังเนี่ย 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ย 500 นิวตันเมตร แรงบิดเหมือนเดิมนะครับ ประกบคู่กับเกียร์ 10 จังหวะ 10R80 ที่เขาบอกว่ามีการปรับปรุงมาใหม่ ให้มันทำงานได้ดีขึ้น ทนขึ้น และปัญหา torque เนี่ยมันไม่หลุดอีกต่อไปแล้ว ก็ต้องมารอดูกันนะ ว่าระยะยาวคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ อัตราเร่งแซงถือว่าโหจัดจ้านใช้ได้เลยนะ ถ้าสังเกตนะครับการขับเนี่ยช่วงต้นเนี้ยมันจะไม่ได้จัดจ้านมากนัก เหมือนจะมีการอมนิดนึงนะ แต่พอเลยความเร็วเนี่ยได้สักประมาณ 30-40 ไปแล้วนะครับ หลังจากช่วงที่มันสับเกียร์1กระโดดไปเกียร์3แล้วเนี่ยมันก็จะไหลลื่นมารวมถึงอัตราเร่งแซงเนี่ยทำได้โอเคเลย ข้อสังเกตคือคันเร่งเนี้ยมีการกักไว้นิดนึงนะ คือมันไม่ได้เหยียบปุ๊บแล้วมันพุ่งปรี๊ดไปปั๊บเลย แต่มันจะ delay ประมาณ 1 วิ อาจจะเป็นเหตุผลเรื่องการถนอมเกียร์ เรื่อง torque ที่มันเยอะมหาศาลขนาด 500 นิวตันเมตรเนี่ย ก็เลยมีการอมเอาไว้สักหน่อยหนึ่ง ถ้าจูนคันเร่งได้เร็วกว่านี้นิดนึงนะ เชื่อว่าไปได้ไวกว่านี้อีกพอสมควรเลยทีเดียว ความเร็วปลายครับไหลมาเทมา เรายังไม่ได้ทดสอบความเร็วสูงสุดของรถคันนี้นะครับ แต่จากที่เราลองดูเนี่ยความเร็ว 180 นะตัวรถก็ยังไปต่อได้อีกอะโอ้โห เรียกได้ว่าอัตราเร่งเนี้ยไม่ธรรมดาจริงๆ นอกจากนี้ครับเครื่องตัวนี้เขายังมีการจูนนะเรื่องความ smooth ความเรียบความเงียบเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าโฉมเก่าเนี่ยมันจะมีความสั่นสะเทือน แล้วก็เสียงเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยอยู่พอสมควร แต่ว่าโฉมเนี้ยปัญหาเนี้ยมันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เรียกได้ว่ามัน smooth มากอะตอนเร่งแซงเสียงเข้ามาในห้องโดยสารไม่เยอะอย่างที่คิด ถือว่าทำได้ดีเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยนะครับ คือโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าเนี้ยมันหายไปยังไง ตอนนี้เราเปิดดูห้องเครื่องนะ ขนาดผู้ชายร่างกำยำนะครับผม ยกฝากระโปรงเนี่ยยังหนักแบบนั้นเลย รวมถึงตัวรถมันสูงด้วยอ่ะ มันต้องเอื้อมไปสูงมากเลย เราถึงจะสามารถตั้งฝากระโปรงได้นะ จริงๆ แล้วควรจะให้โช้คมาดีกว่า อย่าตัดเลยนะครับ เวลาฉุกเฉินเนี่ยที่เราต้องไปดูว่าเครื่องมันเป็นอะไรเนี่ย เราจะได้เปิดได้ง่ายหน่อยนะ แต่เห็นมีบางคนบอกว่าจุดยึดโช้คค้ำฝากระโปรงเนี่ยมันเหมือนกับโฉมเก่าเปี๊ยบเลย เราสามารถเบิกอะไหล่จากรุ่นเก่าเนี่ยมาใส่ในโฉมใหม่ได้ อันนี้ก็ต้องลองดูกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกียร์ให้มา 10 จังหวะเนี่ยกะสับซิ่งๆทั้งทีเนี่ยปุ่มเปลี่ยนเกียร์แบบ manual เนี้ยดันอยู่ที่หัวเกียร์ซะงั้นนะครับ น่าจะมีการปรับให้แบบตบเกียร์ได้นิดนึงอ่ะแบบตบมาทางขวาแล้วก็โยกได้เองก็ยังดีนะครับ Paddle Shift เนี่ยเขาเก็บเอาไว้ในรุ่น Raptor อีกแล้วนะ อันนี้ก็เข้าใจได้ ถ้าปรับตรงนี้ได้อีกนิดนึงเนี่ยจะขับมันขึ้นเยอะ โดยเฉพาะเวลาขึ้นลงเขาทางชันนะครับ อันนี้จะสบายได้อีกเยอะเลยสำหรับช่วงล่างของรถคันนี้นะครับ จริงๆแล้วบนพื้นฐานเนี่ยยังอยู่บนหลักการวิศวกรรมเดิมนะครับ ด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนเหมือนเดิม แต่มีการเปลี่ยนตำแหน่งช็อคอัพนะไปไว้อยู่ด้านนอกของแชสซีนะ ส่วนหนึ่งคือเพื่อให้มันสามารถซึมซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นทำให้การขับบนถนนเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น อีกส่วนหนึ่งเลยเดานะครับว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเตรียมพื้นที่ช่วงใต้กระบะท้ายเนี่ยเอาไว้วางแบตเตอรี่ เพื่อเปิดตัวรุ่น Plug-in Hybrid หรือรุ่น EV ในอนาคตมีลุ้นกันแล้วนะ ความพิเศษคือช็อคอัพคันนี้ครับใช้เป็นช็อคอัพแบบ monotube เหมือนกับ Toyota รุ่น GR Sport เลยนะ ที่เขาใส่มาใน Revo Rocco แบบนั้นนะครับช็อคอัพตัวนี้นะครับมันทำให้การขับขี่เนี่ยมีความนุ่มนวลมากขึ้น สามารถซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้ เวลาเราเจอหลุมเจอบ่อนะ คือมันทำให้คนนั่งเนี่ยสบายขึ้น มีความใกล้เคียงรถเก๋งมากขึ้น แม้ว่าคันนี้ช่วงล่างจะยังไม่ใช่อิสระ4ล้อนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยมันขับดีนั่งสบายกว่ารถ PPV เนี่ยหลายรุ่นนะ ยกตัวอย่าง Mu X อย่างเงี้ยคันนี้เฮ้ยสบายน้องๆได้เลย อยากรู้เลยนะครับว่า Everest เนี่ยจะสบายมากขึ้นขนาดไหน ถ้ามาเป็นช่วงล่างอิสระทั้ง 4 ล้อ แต่คันนี้ยางเองเขามีการลดขนาดหน้ากว้างลงนะครับจาก 265 เหลือ 255 คือหน้ากว้างเนี้ยแคบลงเซนหนึ่งผลที่ตามมาเนี่ยมันเลยทำให้การทรงตัวครับเวลาเข้าโค้งหรือเวลาเราขับบู๊ขับซิ่งเนี้ยรู้สึกว่ามันเนี่ยไม่เหมือนเดิม ไม่มั่นใจเหมือน Ranger Wildtrak ตัวก่อนหน้านี้นะ ไม่รู้เป็นเพราะว่าโช้คอัพแบบ monotube ที่เซ็ตมานิ่มเกินไปด้วยหรือเปล่าทำให้การทรงตัวในแนวเฉียงเนี่ยครับเวลาเราเปลี่ยนเลนกระทันหันหรือเข้าโค้งแรงๆเนี่ยต้องระมัดระวังกันนิดนึง หรือเวลาเราเจอหลุมเจอบ่อที่มันไม่สม่ำเสมอนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยเกิดอาการโคลงเคลงและคนนั่งในรถก็อาจจะเมารถได้ง่ายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี 2 มุมนะความนิ่มของโช้คอัพที่ให้มาเนี่ยโอเค ถ้าเราเจอถนนซีเมนต์ขับบนถนนอะไรอย่างเงี้ยขรุขระเบาๆเนี่ยโอเค แต่ถ้าเราเจอหลุมที่ไม่สม่ำเสมอกันเนี่ยเวลาเราขับรู้สึกว่ามันอาจจะเวียนหัวได้เหมือนกันนะสำหรับพวงมาลัยของเจ้า Ranger คันนี้เรียกได้ว่าตั้งแต่โฉมก่อนแล้วเขาเป็นพวงมาลัยที่ดีอันดับต้นๆที่สุดในคลาสเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะเขาใช้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ากะน้ำหนักได้ง่าย ขับง่ายเหมือนรถเก๋งอ่ะโอเคมันอาจจะไม่เบาเท่าเก๋งเล็กนะครับแต่ว่าโอ้โหมันแบบมันไม่เหมือนพวงมาลัยไฮดรอลิกที่เรารู้จักอ่ะที่มันอยู่ใน Revo แบบนั้นนะครับเรียกได้ว่าขับดีขับง่าย แม้ว่าเราขับด้วยความเร็วสูงเนี่ย180เนี่ยเฮ้ยมันก็ยังนิ่งอย่างเหลือเชื่อนะครับแต่ข้อเสียของเขาเนี่ยคือวงเลี้ยวนะของรถคันนี้ที่ค่อนข้างกว้างเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ถ้าเรากลับบนถนนแบบ3เลนสวนกันแคบๆเนี้ยเรียกได้ว่าต้องกะให้พอดีเลยนะ ไม่งั้นต้องมีถอยกันบ้างและต้องเหนื่อยกันนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับคนอื่นเขาพูดถึงความคมของพวงมาลัยเนี่ยเกือบจะ perfect แล้วถ้าสำหรับคนขับทั่วๆไปเนี่ยผมว่าขับได้สบายเลย ไม่มีจุดที่ต้องปรับปรุงแล้ว แต่ถ้าสำหรับสายซิ่งนะครับชอบมุดชอบอะไรอย่างเงี้ยถ้าเพิ่มความคมของพวงมาลัยอีกนิดเดียวนะจะ perfect เนี่ยยกให้ 2 นิ้วเลยนะโอ้โหเอามือกลับมาก่อน และถ้าพูดถึงทัศนวิสัยนะครับของการขับคันนี้นะ Ranger Wildtrak โฉมใหม่เรียกได้ว่าสไตล์ปิกอัพยกสูงนะครับโอ้โหเราเป็นเจ้าถนนแน่นอนอ่ะคือเราขับและสูงกว่าชาวบ้านเขาเห็นข้างหน้าไปไกลเลย ใครที่ได้ขับรถแบบนี้จะติดใจกันทุกรายนะ เพราะว่าเราเห็นหมดเลยรอบคันด้านหน้าด้านหลัง กระจกมองข้างใหญ่มาก แม้ว่ามันจะใช้พื้นฐานจากโฉมเก่านะครับ ทรงเนี่ยเรียกได้ว่ามันใช้แทนกันได้หรือเปล่านะ แต่เขามีการขยับกระจกเนี่ยออกมาด้านนอกนิดนึงทำให้กรอบเนี่ยมันบดบังกระจกน้อยลง เราเห็นมุมได้เต็มเต็มตามากขึ้นนะ อันนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับผม โอ้โห มองแบบเห็นรอบคันสำหรับจุดบอดด้านท้ายรถหรือด้านหน้ารถเวลาเราขับเนี่ยเขาก็ปิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ด้วยกล้อง 360 องศา เรียกได้ว่าคมชัดเนี่ยพอใช้ได้นะ ด้านหน้าด้านหลังปรับมุมมองได้หลากหลาย ตินิดเดียวนะ มุมมันดูหลอกตาไปนิดนึง โดยเฉพาะมุม top view อย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันแปลกๆฮะ มันเหมือนมันไม่เห็นมิติตัวรถที่แท้จริงอ่ะ แล้วก็รูปรถตรงกลางอะนะครับ เหมือนมันดูแบบโอ้อุตส่าห์ทำจอไฮเทคมาขนาดเนี้ยทำรูปรถตรงกลางให้มันแบบเหมือนหรือสมจริงมากกว่านี้อีกนิดเดียวเนี่ยจะดีเลย การเก็บเสียงของรถคันนี้นะ ไม่รู้จะติอะไรเลยฮะ คือเขาเก็บเสียงได้ดีจริงๆนะ ด้านหน้านะครับ เสียงลมเนี่ยจะเริ่มเข้ามาในห้องโดยสารตั้งแต่ความเร็ว 120 นะ ถือว่าเป็นความเร็วที่สูงมาก และเสียงเนี่ยจะดังสุดๆเลย ถ้าเราขับความเร็วตั้งแต่ 140 150 เป็นต้นไปนะครับ เนื่องจากเสียงเนี่ยมันต้องแหวกผ่านกระจกมองข้างเป็นหลัก แล้วก็กระจกด้านหน้าที่ตัวรถเนี่ยมันมีความต้านลมอยู่พอสมควร อีกด้านหนึ่งที่เสียงนี่มีการเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ ก็คือตรงกระจกด้านท้ายนะ หลังคนนั่งเบาะแถวหลัง อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เสียงพอจะเข้ามาบ้างให้ได้ยินกัน แต่โดยรวมแล้วรถคันนี้ยังถือว่าเป็นรถกระบะที่เก็บเสียงดีที่สุดในตลาดตอนนี้อยู่ดี เครื่องเสียงที่ให้มาครับ แม้ว่าตัวนี้จะอดเครื่องเสียง B&O นะ ซึ่งมันอยู่ในรุ่น Ranger Raptor เท่านั้น แต่เครื่องเสียงลำโพง 6 ตำแหน่งเนี่ยเอ้ย เสียงดีเว้ย ของ Ford เขาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ปรับเสียงเนี่ยอีกนิดนึง เสียงทุ้ม เสียงแหลม เสียงกลางเนี่ยใช้ได้โอเคเลย แต่ว่าต้องปรับให้ balance ของลำโพงเนี่ยมาด้านหน้านิดนึงนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเสียงมันจะกองด้านหลังเยอะไป และด้านหลังเนี่ยเสียงมันจะบวมนิดนึงทำให้คนนั่งด้านหลังเวลาเปิดเพลงเสียงดังหน่อยเนี่ยอาจจะปวดหัวกันได้ และเรื่องนี้ที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือวัสดุภายในนะ โฉมนี้เขามีการปรับยกระดับวัสดุภายในใหม่หมดเลย คือโฉมที่แล้วว่าดีที่สุดในคลาสแล้วนะ โฉมนี้เขาแบบยิ่งหนีตัวเองอะยกระดับตัวเองให้เหนือกว่าปิกอัพเจ้าอื่นเข้าไปอีก สังเกตครับคอนโซลหน้านี้ใช่ไหมนี่ก็บุนุ่มหุ้มหนังมาให้นะ แถมเดินได้จริงนะครับ ไม่ใช่ตะเข็บปลอมนะ สีส้มเนี้ยเหมือนกับตัวเบาะที่มีการปักเนี่ยคำว่า Wildtrak สีส้มเอาไว้ให้ match เข้ากันดี พวงมาลัยมีการหุ้มหนังมาให้นะ ปุ่ม multifunction จัด layout ดูดี หน้าจอกลางเนี่ยไม่ต้องพูดถึงทำให้ห้องโดยสารเนี่ยโดยรวมแล้วเอ้ยมันดูดีอ่ะ แถมมีไฟ Ambient Light ให้มาด้วย ถือว่าโอเคเลยสำหรับรถราคาระดับนี้ แล้วก็ตามสไตล์ Ford นะครับ พวกอุปกรณ์ของเล่นไฮเทคระบบไฟฟ้าเนี่ยก็ให้มาเต็มคันเหมือนกัน สำหรับเบาะคู่หน้าของคันนี้นะครับ ปรับด้วยไฟฟ้านะ 8 ทิศทาง ไม่ใช่เฉพาะคนขับ แต่คนนั่งก็ให้มาด้วย เฮ้ย แบบว่าขึ้นลงหน้าหลัง พนักพิงหลังปรับเอนแล้วก็ปรับดันหลังได้ทั้งคู่เลยด้านหน้า ถือว่าอันนี้ดีมากต้องชมเชยนะครับ สำหรับทรงของตัวเบาะเนี่ยก็โอบรับกระชับได้ดี แต่ช่วงไหล่เนี่ยอาจจะน้อยกว่าคู่แข่งไปนิด คือถ้าเกิดเคยนั่ง D-Max หรือว่า Revo เนี่ยช่วงไหล่เนี่ยเขาจะเหมือนรับกับไหล่ของเราได้ดีกว่า แล้วก็ช่วงปีกเบาะข้างนี้อาจจะยังไม่ได้ฟิตกระชับตัวขนาดนั้น แต่โดยรวมแล้วการขับทางไกลก็ถือว่าสบาย เนื้อหนังมาให้เนี่ยดีมากนะครับ เบาะนั่งด้านหลังก็เหมือนกันนั่งได้สบายนะ แม้ว่าพื้นที่ legroom คือตรงหัวเข่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหลือเยอะ แต่ผมเองสูง 180 นะ ย้ายไปนั่งด้านหลังเนี่ยก็ยังนั่งได้สบายหายห่วง พื้นที่เหนือศีรษะก็ยังเหลือๆนะครับ คันนี้ถ้าให้นั่งทางไกลโอเคนะ นั่งได้นะ ไม่ติดนะครับผม แถมตัวเบาะเองเนี่ยยังมีพนักเท้าแขนตรงกลางให้มาด้วย โอ้โห นี่มันรถปิกอัพจริงหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มีช่องวางแก้วให้มา ซึ่งพนักพิงเนี่ยเป็นแบบล็อกด้วยนะ มันไม่ได้แบบคอหักบึ๊บลงไปนะ เหมือนรถญี่ปุ่นบางยี่ห้ออะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้น ถือว่าทำมาได้ดีเลย ช่องเก็บของรอบคันก็ให้มากระจุกกระจิก แผงตรงประตูวางขวดน้ำได้ ตรงนี้วางแก้วน้ำได้ 2 ใบ wireless charger วางของได้ เก๊ะมี 2 ชั้นทั้งด้านบนด้านล่าง โอ้ ใส่ของได้รอบคัน ไฮไลท์เด็ดของ Wildtrak Gen นี้เลยคือจอกลาง Infotainment ขนาดใหญ่ถึง 12 นิ้วครับ ไม่มีใครให้มาเท่านี้มาก่อนเลยนะ ในปิกอัพกระบะบ้านเรา เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้วงการปิกอัพจริงๆ จอนี้ครับดูเผินๆแบบเฮ้ยให้มาในปิกอัพลดต้นทุนหรือเปล่า จะสู้รถเก๋งได้ไหม แต่เดี๋ยวมาดูกันครับ ระบบสัมผัสนะ การทำงานของเขาเนี่ยการ setting ตัวรถ และสิ่งที่ต้องชมเชยเป็นอย่างยิ่งเลยคือความตั้งใจในการออกแบบนะครับ UX UI อ่ะ User Experience อ่ะทำงานมาต่อให้มันรวบอยู่ไว้ในจอกลางทั้งหมด แต่เราสามารถขับไปและพอจะปรับได้จริงนะ ปุ่มเมนูมันใหญ่ๆ เห็นไหมโตๆแบบนี้เราสามารถกดได้ในแต่ละอัน ดูว่าโหมดการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ แม้ว่ามันจะมีอาการโหลดบ้างนะ แต่มันก็ยังถือว่าโดยรวมเนี่ยทำงานได้โอเค อย่างการตั้งค่าอย่างเงี้ยโอ้มีการตั้งค่าละเอียดมากอยู่ในตัวนี้นะครับ ระบบช่วยขับเนี่ยโอ้ให้มาเยอะแยะเลย ระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยอัดแน่น แล้วก็สามารถเซตได้ละเอียดในจอเดียวกันแบบนี้ การตอบสนองเนี่ยถือว่าทำงานได้โอเค และยังรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะ เป็นหนึ่งในปิกอัพแค่ไม่กี่เจ้าในไทยนะที่ให้แบบนี้มา รถเก๋งเนี่ยคันละหลายล้านเนี่ยบางคันเขายังไม่ให้มาเลยนะ ถามว่าจอแบบนี้ครับเวลาขับขี่กลางวันมันสู้แสงได้ไหมสบายเลยนะ อันนี้หน้าจอเราก็สามารถเซตระดับความสว่างได้เนี่ยเราเซตเอาไว้นะความสว่างเป็นแบบนี้เพิ่มมาหน่อยยังไม่สุดนะ เราปรับให้สุดก็ได้เนี่ย คือมันเห็นได้ชัดเจนมากเวลาขับกลางวัน แล้วมันปรับโหมดอัตโนมัติด้วย ถ้าเวลาเราขับตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นธีมเนี่ยโทนมืดโทนดำเนี่ยทำให้มันไม่สว่างแยงตา ส่วนจอมาตรวัดดิจิตอลตรงนี้ครับเป็นขนาด 7 นิ้วทำงานได้ดีเหมือนกันนะ ปรับตั้งได้หลายอย่างเลย และใช้งานได้ง่ายจริง ๆ คือมันไม่ต้องเรียนรู้เยอะนะครับ เสียดายว่าจอเนี่ยมันเล็กไปหน่อย มันไม่กว้างเต็มจอนะ เหมือนที่อยู่ใน Ranger Raptor ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันน่าจะเห็นข้อมูลเยอะกว่านี้นะครับ ดูตัวอย่างวัดรอบเนี่ยเห็นไหม อยู่ด้านซ้ายกระจิตเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยสะใจคนขับรถเท่าไหร่นะ บางทีเราอยากเห็นได้ไหมว่าวัดรอบมันเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่การปรับตั้งนี้ทำได้ง่ายมาก ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ ที่ทำให้เราเห็นว่าแม้ว่าการลดปุ่มทั้งหลายเนี่ยให้มันรวมอยู่ในหน้าจอทั้งหมด และการใช้จอแบบดิจิตอลเนี้ยมันจะทำให้ดูไฮเทคก็จริง และมันสามารถใช้งานได้ง่ายในเวลาเดียวกันนะครับ หลาย ๆ ค่ายเนี่ยควรเอาเป็นตัวอย่างนะ โดยเฉพาะที่เราอาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับ จากค่ายรถจีนเนี่ยที่ชอบเอาฟังก์ชันนี้รวมไว้ในจอ แล้วมันใช้งานยาก มันกดลึกเนี่ยแล้วปุ่มมันแบบปุ่มอันเล็กๆอ่ะ เหมือนกับแบบใช้มือถืออ่ะ ซึ่งมันไม่ค่อยเหมาะเวลาปรับเวลาเราขับรถเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งครับโอ้โหเหมือนเขาแบบทำ research มาดีอ่ะ ปุ่มแอร์ที่เราปรับบ่อยๆอ่ะให้เป็นปุ่มจริงมาด้วยนะ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลย และแอร์เป็นแอร์ Dual Zone แยกซ้ายขวาด้วย เนี่ยปุ่มปรับเสียง ก็เป็นปุ่มแบบจริง ๆ ให้มาด้วยเผื่อกรณีที่เกิดรถมันแฮงก์หรือเป็นอะไรไป เรายังสามารถปรับแอร์ปรับเสียงได้อยู่ ไม่ธรรมดาเลย สำหรับลูกเล่นออปชันและระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามสไตล์ผู้นำเทรนด์กระบะ อย่างระบบ Ford Connect รถใส่ซิมไว้โชว์สถานะควบคุมตัวรถ และอัปเดตซอฟต์แวร์ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์ ที่ใส่มาให้เป็นครั้งแรกของ Ranger ยังไม่นับระบบความปลอดภัยแบบจุกๆ อย่างเช่น Traction Control ระบบช่วยออกตัวและลงทางลาดชัน ระบบไฟสูงอัจฉริยะ Blind Spot ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ป้องกันการชนด้านหน้าและหลัง กล้องรอบคัน 360 องศา พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะ 8 จุด หน้า 4 หลัง 4 ถุงลม 7 ตำแหน่งรอบคัน มากสุดในรถกระบะ ไฮไลท์ที่เจ๋งที่สุดเห็นจะเป็นระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน ที่เมื่อทำงานคู่กับ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go แล้วทำให้เราสามารถขับแบบแทบไม่ต้องประคองพวงมาลัยได้ จนถึงรถจุดหยุดนิ่งเลยทีเดียว และระบบ Electric Brake Booster ทำให้การชะลอความเร็วทำได้นิ่มนวลชวนฝันสุดๆ เป็นกระบะคันแรกในไทยที่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการขับอัตโนมัติระดับ 2 plus กันเลย หากเทียบกับคู่แข่งแล้ว ถ้าคุณต้องการรถกระบะที่คุ้มค่าราคาเป็นเจ้าของได้ง่าย คงต้องเป็น MG Extender Nissan Navara Pro 4X โฉมณเดชน์หรือ Mitsubishi Triton Athlete ถ้าคุณต้องการรถกระบะที่ซื้อง่ายขายคล่อง ศูนย์บริการหาได้ทุกมุมถนน คงต้องยกให้ Isuzu D-Max และ Toyota Hilux Revo แบรนด์คู่หูคู่ฟัดคู่บุญคนไทย แต่ถ้าคุณต้องการรถกระบะที่มีความล้ำสมัย ผู้นำเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับความบึกบึนหล่อเหลาสไตล์อเมริกันแท้ๆ Ford Ranger คันนี้อาจเป็นคำตอบสุดท้ายของคุณ หลายคนมีคำถามนะครับว่าระหว่างรุ่น Wildtrak Bi-Turbo 4x4 คันนี้ กับรุ่น Double Cab Sport 6AT เนี่ยจะเลือกคันไหนดีนะเป็นขับ 4 เหมือนกันนะครับ ราคาต่างกัน 250,000นะครับ สิ่งที่เราเห็นเลยว่าต่างกันเนี่ยภายนอกเห็นได้ชัดนะครับ ว่าไฟหน้าเนี้ยถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตไฟหน้า LED จริง แต่ Matrix LED Projector เลนแหวกได้เนี่ยหายไป ไฟท้ายก็ไม่ได้เป็นแบบ Full LED แบบนี้นะครับ รวมถึงชุดแต่งรอบคัน ชายกันชนต่างๆ ราวหลังคา roll bar ท้าย ฝาท้ายผ่อนแรงก็จะไม่ได้ สีที่เราเห็นสีพิเศษครับ อย่างสี Lux Yellow สีขาวมุก Snowflake White Pearl หรือว่าสีแดงส้ม Sedona Orange ที่ต้องเพิ่มเงิน 10,000 บาทเนี่ยก็ไม่มีให้เลือกในรุ่น Double Cab Sport นะครับ แต่รุ่น Double Cab Sport เนี่ยจะมีสีน้ำเงิน Blue Lining ให้เลือกด้วยก็ต้องเลือกกันนะ อยากได้สีน้ำเงินก็ต้องไปคันนั้นเลย ส่วนภายในครับมีการตกแต่งต่างกันเล็กน้อยนะ แน่นอน รุ่น Wildtrak ก็ต้องมีความหรูหราวัสดุบุนุ่มมากกว่าเดินด้ายสลับสีส้มมีโลโก้ Wildtrak รวมถึงจอในครับ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตจะได้จอ 10.1 นิ้ว จะไม่ได้จอ 12 นิ้วแบบนี้นะครับ ถุงลมนิรภัยก็หายไป 1 ลูกตรงหัวเข่าคนขับ เหลือ 6 ตำแหน่ง ที่สำคัญเลยคือเครื่องยนต์ครับ ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak จะได้เครื่องดีเซล 2 ลิตร Bi-Turbo 210 แรงม้า แต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะเหลือเทอร์โบเดียว 170 แรงม้า แรงบิดจาก 500 นิวตันเมตร เหลือ 405 นิวตันเมตร เกียร์จาก 10 จังหวะ ก็เหลือเกียร์ออโต้ 6 จังหวะ ก็ต้องเลือกกันนะครับว่าเราเนี่ยชอบแบบไหน ออปชันแตกต่างกันยังไง แต่ที่สำคัญครับ Ford เนี่ยเขามีตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะ กับวงการรถปิกอัพว่าเราสามารถปรับแต่งตัวรถได้เอง ถ้าเราเพิ่มเงิน 50,000 บาทครับในรุ่นสปอร์ตเนี้ยเราจะได้จอกลางขยายเป็นขนาด 12 นิ้วเท่ารุ่นท็อป Wildtrak นะ รวมถึงระบบ Safety Package ให้มาเกือบครบ ขาดแค่กล้อง 360 องศารอบคันแค่นั้นเอง ก็ต้องลองดูครับว่าคันไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับเราราคาต่างกันตั้งแบบ 200,000 เนี่ยถ้าเราจ่ายเงินแบบเพิ่มออปชั่นไปแล้วนะ
สรุปจุดเด่นจุดด้อยของ Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo 4x4 คันนี้ จุดเด่นอย่างแรกเลย เครื่องยนต์ที่ทำงานได้smooth และเงียบมากขึ้น รวมไปถึงความแรงที่เพิ่มขึ้น แม้แรงม้าจะน้อยลงไป 3 ตัวก็ตาม ระบบ Infotainment หน้าจอ 12 นิ้ว ที่ใหญ่และใช้งานได้ง่าย ออกแบบ UX UI ได้ดี และยังมีปุ่มสำคัญๆให้ใช้งานกันอยู่ แต่ยังมีบั๊กอยู่นิดนึง การเก็บเสียงทำได้ดีเกินคาด ถือว่าเป็นอันดับต้นๆในกลุ่มรถกระบะไทย ระบบความปลอดภัยให้มามากที่สุดทิ้งห่างคู่แข่งทุกค่าย และวัสดุภายในห้องโดยสารที่ให้มาบุนุ่มรอบคัน ดูดีที่สุดในคลาส ชนิดที่ PPV ยังต้องมีอาย แต่จุดที่ควรปรับปรุงก็ยังมีอยู่ ทั้งอัตราการกินน้ำมันที่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ น่าจะมาจากน้ำหนักตัวรถที่หนักเป็นอันดับต้นๆในบรรดารถกระบะ ช่วงล่างที่แม้ว่าจะนุ่มสบายดูดซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดี แต่การเข้าโค้งกลับไม่มั่นใจเท่ารุ่นเดิม สายมุดสายซิ่งต้องระมัดระวังกันมากขึ้น กับราคาค่าตัวที่ถือว่าสุดตารางในกลุ่มกระบะ ที่ราคา 1,299,000 บาท คุณผู้ชมคงต้องลองตัดสินใจไปลองขับลองสัมผัสกัน ว่ากระบะยักษ์สุดไฮเทคคันนี้จะเหมาะสำหรับคุณหรือไม่
และทั้งหมดนี้คือที่สุดพาทุกคนมารีวิว Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo 4x4 กระบะที่ไฮเทคและแพงที่สุดในไทยณตอนนี้นะฮะ ขอบคุณรถทดลองขับจาก Ford Sales and Service ประเทศไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย วันนี้ผมออฟพิธีกรกับที่สุดลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย